สำหรับคำถามฉุกเฉินวันนี้นะครับมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้ที่ขึ้นมาอยู่นี้เลยนะครับเราจะไปถามน้องๆทีมงานกันดีกว่านะครับว่าอุปกรณ์การแพทย์นี้ใช้กับอวัยวะอะไรและมันช่วยอะไรกับคนไข้นะครับไปเลย
เครื่องถ่างครับ ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเครื่องถ่างอวัยวะสักอย่างหนึ่ง
ที่กดกระดูก
มันเหมือนสกรูเลยฮะไว้ใช้แบบขันบ้านนะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ง้างอะไรสักอย่างครับอาจจะเป็นแบบว่าขาอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเป็นเครื่องทำอาหารนะครับไอ้ที่ตีพวกแป้งเค้ก
ไม่แล้วมันใช้อะไรกับคนไข้อะลูกอ๋อทำอาหารให้คนไข้กิน
ใช่ครับผม
ว่ามันน่าจะเอาไว้แย่อะไรสักอย่าง
แย่
หูหรือเปล่าฮะเอาไว้ตรวจหู
ผมว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในช่องปากทำแบบให้ช่องปากมันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำความสะอาดช่องปาก
ใช่ใช่
เอ่อเหมือนที่เอาไว้เสียบตูดเลย
อันนี้ผมรู้จัก
รู้จักเลย
ผมรู้จัก มันจะสอดเข้าไปในรูทวารแล้วมันจะดึงแกนนี้ออกมาได้
เฮ้ย
แล้วมันจะตรวจรูทวาร
อุ้ยเก่งมาก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ